เจ้าขุนลือครับลังกาฟาร์มครับคว้าแชมป์
ฟาร์มไหนที่ยังไม่ได้ยินเสียงประกาศครับมีอีกไหม
กระบือนะครับฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้สองคู่ครับ
รับรางวัลไปแล้วครับ รางวัลชนะเลิศครับ
ตอนนี้ตอนนี้กรมปศุสัตว์โดยโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามเรา
ขุนลือ เจ้าขุนลือครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
กำลังหาซื้อใบมันสำปะหลังแม่พี่น้องที่ได้เรียก
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ ชนะเลิศฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
มาเลยนะครับมาครับพี่น้องเกษตรกรที่เดินผ่านมาผ่านไปนะครับ
เจ้าขุนลือลังกาฟาร์มครับ คว้าแชมป์ครับปีนี้
มาเยี่ยมชมเวทีประกวดสัตว์
ลังกาฟาร์ม
หนองจิกของเราในวันนี้นะครับ
เจ้าขุนลือนะครับได้แชมป์
งาน